แปดริ้วลับคมครับ วันนี้ลูกค้าส่งมาไกลครับ วันนี้ส่งมาสามตัว ส่งมาจาก แม่ฮ่องสอนครับ แม่ฮ่องสอน แนะนำลูกค้าที่ส่งมาทางไกลครับที่ลูกค้า ท่านนี้คงไม่ทราบครับไม่ได้ห่อฟันมาเลยครับ ถ้าเกิดไปกระแทกในฟันหัก มีโอกาสเสียหายได้ครับ แนะนำลูกค้าถ้าส่ง ส่งทางไกลมา อยากให้ห่อฟันประมาณนี้ครับ หนาๆ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ นะครับ รัดยางมาให้แน่นเลยครับ เพื่อป้องกันกระแทกกันครับเสียหายครับ อ่า แนะนำลูกค้าครับพอดีเดี๋ยวก็ถ้ามาปุ๊บ กระแทกกลางทางไปรษณีย์โยนไปโยนมาฟันหักก็จะเสียหายครับ วันนี้น่าจะหลายอาการลูกค้าแจ้งมาว่าลับคมกระดัง อันนี้มันตัดไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวเราต้องซ่อมก่อน ซ่อมก่อนแล้วค่อยค่อยลับคม อันนี้ฟันฟันมันเบี้ยวมาครับเนี่ยมันเบี้ยวเบี้ยวต้องฟันล่างฟันบนเลย เดี๋ยวต้องแก้ไขก่อนครับ โอ้ตัวนี้เครื่องไม่เดินครับ ฟันไม่ตี ซ่อมอาการ เดี๋ยวเราซ่อมหายเรียบร้อยแล้ว ลับคมแล้วก่อนส่งมอบ เรามาลองทดสอบความคมก่อนส่งไปแม่ฮ่องสอนครับ ครับหลังจากลับคมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ลูกค้าซื้อไปจากที่ร้านครับ Super Deburr วี เก้าพัน ครับ อ่าตรวจเช็คตั้งระยะให้ใหม่ครับ ฟรีครับ คิดเฉพาะค่ารับพอครับ ลูกค้าขาประจำอันนี้ส่งมาไกล เดี๋ยวก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเรามาลองทดสอบความคมครับ <laughs> มาคู่เครื่องใช้ไม่ได้เลย ใช้ไปนานๆมีโอกาสเคลื่อนครับ อันนี้ตั้งระยะให้ใหม่แล้วครับ ผมครับตัดจริงคงไม่มีหนาขนาดนี้หรอกครับ ผมครับ ตัวนี้ดีเบอร์รุ่นเก่าเลยครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อที่ร้านนะครับ แต่ตั้งระยะซ่อมให้ฟรีครับ อันนี้ ตัด ลุยสู้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้ครับ บางๆพอได้ครับ หนาๆจะมาจะหนักแรงนิดๆครับ คมอยู่ครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าซื้อที่ร้านซุปเปอร์ดีเบอร์อันนี้ วี เก้าพัน สายยาวห้าเมตรครับอันนี้ อันนี้เราลับคมให้เรียบร้อยแล้วแต่งให้เรียบร้อยอย่างนี้หนาๆลุยได้สบายครับ ตัดจริงคงไม่มีหนาขนาดนี้ครับ ผมครับ ผมครับ แปดริ้วลับคมครับ